เรียนท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ ท่านอาจารย์สริยาโภคินศิลกุล ท่านอาจารย์นงรัตน์โมปอด และเพื่อนๆสมาชิกชาว Hype World Shop ทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อพิพัฒน์มณีรัตน์ประเสริฐ อยู่จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันก็อายุ 70 ปีนะครับ แล้วก็มีช่อง YouTube ชื่อช่องโปพิพัฒน์เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ผมได้เข้ามาในธุรกิจของ Hype World Shop โดยผู้ให้โอกาสคือ คุณทัชพลแฟงรัก สายงานของคุณชลินวัฒน์เลื่อนฤทธิ์ upline สูงสุดอาจารย์นงรัตน์โมปอดนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็สามารถติดต่อผมได้ทางโทรศัพท์หรือทางไลน์ที่เบอร์โทร 0816137732 นะครับ เพื่อนๆครับสำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เราต้องยอมรับว่าออนไลน์นี่คือโลกแห่งธุรกิจแนวใหม่ แล้วก็มีการพัฒนาไปสู่ระบบ AI ในการทำธุรกิจ แล้วก็เป็น e-commerce แบบแพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่ สิ่งสำคัญก็คือว่าในธุรกิจรูปแบบของแพลตฟอร์มจะต้องรวดเร็ว สนุกและก็ง่ายในการเข้าถึงตัวผู้มุ่งหวัง เพื่อนๆครับ ผมอยากจะบอกทุกๆท่านนะครับ ถึงวัตถุประสงค์ของการทำคลิปนี้ เพื่อที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ที่ผมได้รับมา ก็อยากจะให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้รับรู้ ที่สำคัญก็คือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับความรู้ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านได้เข้าใจ และเอาไปปฏิบัติได้ ซึ่งตรงจุดนี้เมื่อเพื่อนๆได้ฟังนะครับก็สามารถทำได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งจมูกคนอื่นหายใจ แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะตอกย้ำก็คือว่า ที่ผมบรรยายในคลิปนี้วัตถุประสงค์เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์ในการที่จะไปแย่งชิงสมาชิกหรือสายงานของใครนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านได้สบายใจ เพราะว่าเรามีในเรื่องของคุณธรรมนะครับ ไม่จับปลาในบ่อ จึงอยากจะเรียนให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ในเรื่องนี้ และเพื่อนๆก็จะได้สบายใจ ทุกสายงานครับ ผมยินดีนะครับ ช่วยเหลือเต็มที่ เพราะทุกสายงานเราคือพี่น้องกัลยาณมิตรนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ Hype World Shop ครับ เมื่อเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ได้ชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ก็นำไปแชร์ต่อให้กับสมาชิกภายใต้สายงานของท่านได้เลยนะครับ ผมยินดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับได้ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนในบทเรียนของเรื่องของ Super Hybrid เพื่อให้ทุกท่านนั้นสามารถใช้งานได้อย่างคล่องตัวต่อไปนะครับ เพื่อนๆครับก่อนอื่นก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบริษัทใหม่คือ SNI ประเทศไทยจำกัดเนี่ยซึ่งประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์เนี่ยท่านได้จัดตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาตรงจุดนี้ เพื่อมารองรับในการบริหารงานแบบไฮบริดนะครับ จึงเรียกชื่อแพลตฟอร์มใหม่นี้เรียกว่า Hybrid World Shop เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของแพลตฟอร์มใหม่อันนี้ในบทเรียนต่างๆที่ผมจะได้นำเสนอในตอนต่อไปนะครับ แพลตฟอร์มไฮบริดนี้นะครับได้ถูกพัฒนาให้มีความคล่องตัวในการทำงาน แล้วมีความรวดเร็วในการทำงานด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยก็จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ระบบของไฮบริดตัวนี้ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็จะสับสนนะเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มใหม่ซึ่งแตกต่างกับแพลตฟอร์มอันเก่านะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ ผมก็จะมาทำความเข้าใจโดยมีบทเรียนทั้งหมด 5 บทเรียนด้วยกัน บทเรียนที่ 1 ก็คือเรื่องของการสมัครสมาชิก บทเรียนที่ 2 ก็คือการเข้าระบบของไฮบริด บทเรียนที่ 3 ก็คือเมนูหลักของไฮบริดนะครับที่เป็นแดชบอร์ด บทเรียนที่ 4 ก็คือรายละเอียดของรายการเมนูว่าจะมีเรื่องของสินค้าแนะนำสินค้า wholesale Wallet แพ็กเกจโปรไฟล์ แล้วก็การออกจากระบบนะครับ ที่สำคัญบทเรียนสุดท้ายก็คือทำอย่างไรเราจะให้ไอคอนของไฮบริดเนี่ยมาอยู่ที่หน้าจอหลักเพื่อความสะดวกในการเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงจุดนี้ทั้ง 5 บทก็จะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ทำความเข้าใจและก็เป็นคู่มือการใช้งานของ Hybrid World Shop ครับ เพื่อนๆครับในตอนที่ 1 นี้นะครับ ซึ่งผมได้นำเสนอบทเรียนที่ 1 ก็คือการสมัครสมาชิก บทเรียนที่ 2 คือการเข้าระบบของ Hybrid และบทเรียนที่ 3 ก็คือการเข้าไปดูในเรื่องของแดชบอร์ด ปรากฏว่ามีเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง และตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็สามารถทำความเข้าใจและใช้งานได้ด้วยตนเอง นี่ก็คือสิ่งที่ผมมีความภาคภูมิใจ และก็มีสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ก็บอกว่าอาจารย์ครับช่วยทำเรื่องของสินค้าในบทเรียนต่อไปเนี่ยให้มันจบเป็นขบวนการเลย ดังนั้นผมก็เลยทำชุดนี้ซึ่งก็เป็นตอนที่ 2 หรือ EP ที่ 2 นะครับ ที่จะได้อธิบายรายละเอียดตั้งแต่บทเรียนที่ 4 ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจ ติดตามมาดูในรายละเอียด ผมจะเจาะลึกเพื่อให้ทุกท่านนั้นเข้าใจ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยตนเองสำหรับบทเรียนที่ 4 นี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเมนูต่างๆ ที่เราได้กล่าวไปในบทที่ 1 แล้วก็คือเป็นเรื่องของแดชบอร์ดต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Product นะครับและหัวข้อต่างๆที่จะครอบคลุมในรายการเมนูว่ามีอะไรบ้างนะครับเมื่อเรากดเมนูอันดับที่ 2 คือเรื่องของสินค้าแนะนำพอเรากดที่สินค้าแนะนำปั๊บนี่นะครับก็จะมีหน้าต่างขยายลงไปจะประกอบไปด้วยสินค้านี้ก็คือเป็นรายการสินค้าข้อที่ 2 คือมีรถเข็นคือรายการสินค้าที่สั่งแล้วไปใส่ไว้ในรถเข็นนั่นเองอันที่ 3 ก็คือจะเป็นคำสั่งซื้อของฉันนั่นก็คือจะมีการบันทึกรายงานสินค้าที่เราสั่งทั้งหมดนะครับเอาละครับเมื่อเพื่อนๆเข้าใจในรายละเอียดของ 3 หัวข้อย่อยลงไปนะครับก็คือมีสินค้ามีรถเข็นและก็คำสั่งซื้อของฉันนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำความเข้าใจอีกนิดนึงก็คือว่ารายการสินค้าแนะนำตรงจุดนี้นะครับหัวข้อนี้ จะเป็นสินค้าที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขแผนการตลาดของไฮบริกนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะจ่ายโบนัสต่างๆหรือสิทธิพิเศษอะไรต่างๆก็จะอยู่ในส่วนของกลุ่มสินค้าแนะนำเท่านั้นนะครับเราก็กดที่คำสั่งคำว่าสินค้าได้เลยรายการสินค้าต่างๆจะปรากฏขึ้นเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนหน้าจอดูสินค้าต่างที่อยู่ในรายการสินค้าแนะนำ เลื่อนลงไปจนสุดเนี่ยก็จะมีเลข 1 เลข 2 ก็คือหมายความว่ามีหน้า 1 หน้า 2 เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกดูสินค้าทั้งหมดนอกจากนั้นในอนาคตก็จะมีหน้าต่อๆไปเราก็จะสามารถเลือกดูสินค้าในหน้าต่อๆไปได้ซึ่งอยู่ที่ด้านล่างยกตัวอย่างนะครับถ้าเราต้องการสเปรย์กันชงนี่นะครับเราก็กดไปที่ตรงกึ่งกลางของรูปของสเปรย์กันชงหน้าจอก็จะเปลี่ยนขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยคีย์จำนวนในการที่เราจะสั่งซื้อแล้วเราก็กดลงที่ตะกร้านะครับนี่ก็คือเป็นการสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับสำหรับในกรณีที่เราอยากจะรู้รายละเอียดของสินค้านะครับรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเราก็เลื่อนหน้าจอขึ้นนะครับรายละเอียดต่างๆของสินค้าก็จะปรากฏให้ท่านได้อ่านถึงรายละเอียดของตัวสินค้าแต่ละชนิดสำหรับราคาของสินค้านะครับก็จะเป็นตัวที่จะกำหนดอยู่ใต้รูปภาพเขาจะเขียนว่าเป็นคะแนนไฮบริด50 แล้วก็วงเล็บว่า 1,750 บาทในแต่ละสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการกำหนดราคาเป็นคะแนนไฮบริดนะครับเพื่อให้กับสมาชิกนั้นสามารถเลือกสั่งซื้อได้ครับสมาชิกหลายๆท่านมีข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะคะแนนไฮบริดนั้นคืออะไรการที่เราจะทำธุรกิจในการซื้อสินค้าในไฮบริดเราจะต้องเริ่มจากการโอนเงินเพื่อไปซื้อเหรียญไฮบริดก่อน แล้วเอาเหรียญไฮบริกเนี่ยมาแลกซื้อแพ็กเกจ หลังจากนั้นจึงเอาแพ็กเกจเนี่ยมาแลกซื้อสินค้าตามที่อยู่ในระบบสินค้าแนะนำนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าคะแนนไฮบริกก็เกิดขึ้นจากการที่เราเอาเงินเหรียญไฮแคชเนี่ยไปแลกซื้อแพ็กเกจและเอาแพ็กเกจมาแลกสินค้าก็เป็นคะแนนของไฮบริกนั่นเองครับ ตัวอย่างของน้ำอมฤตวลาจะมีข้อมูลให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ศึกษากันก็อยู่ใต้รูปภาพนั่นเอง หัวข้อต่อไปนะครับก็คือหัวข้อของรถเข็น เมื่อเรากดหัวข้อรถเข็นไปปั๊บนี่นะครับ รายการสินค้าที่เราสั่งไว้เนี่ยมันก็จะถูกบรรจุไว้อยู่ในตะกร้าของรถเข็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ต้องการหรือว่าหยิบผิดสินค้าบางอย่างเราก็สามารถลบได้แล้วก็อัปเดตตะกร้านะครับ ตรงจุดนี้เพื่อยกเลิกการสั่งตามที่เราต้องการ เมื่อเราตรวจสอบรายการสินค้าที่เราสั่งที่อยู่ในตะกร้านั้นถูกต้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการดำเนินการชำระเงิน ซึ่งเป็นแถบสีฟ้าที่อยู่ทางด้านล่าง เราก็กดตรงจุดนี้ไปนะ ระบบจะทำการตรวจสอบว่าในระบบของเรานั้นมีเงิน High Point เหลืออยู่ในบัญชีเท่าไหร่ เพียงพอกับจำนวนสินค้าที่เราซื้อไหม ถ้าหากว่าถูกต้องยอดเงินมี เราก็กดส่งคำสั่งซื้อ ระบบก็จะออกเลขออเดอร์และใบส่งของตามที่อยู่ที่ให้ไว้ทันทีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการสั่งซื้อสินค้าเป็นที่เรียบร้อย หัวข้อต่อไปก็คือคำสั่งซื้อของฉัน ตรงหัวข้อนี้เนี่ยก็เป็นการตรวจสอบนะครับว่ารายการสั่งซื้อสินค้าของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นระบบก็จะแสดงทุกจุดเราสามารถกดไปที่ตำแหน่งดู เพื่อดูรายละเอียดของออเดอร์แต่ละรายการได้เลยนะครับ ตัวอย่างของการดูคำสั่งซื้อของฉันนี่นะครับ ในเอกสารนี่ก็จะมีบอกเลขที่ออเดอร์ ดูวันที่สั่งที่อยู่ส่งสินค้า เลขที่ใบสั่ง สินค้าที่สั่งมีอะไรบ้างเนี่ยมีรายละเอียดครบ เพราะจุดนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลถ้าหากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสินค้าไม่ได้รับเนี่ยเราก็สามารถตรวจสอบออเดอร์ตรงจุดนี้เพื่อติดต่อกับทางบริษัทได้ครับ หัวข้อต่อไปก็คือสินค้า wholesale สินค้า wholesale นี่ก็คือสินค้าที่ขายส่งนะครับ โดยการรวบรวมสินค้าที่หลากหลาย เพื่อบริการให้กับสมาชิกในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยสินค้า wholesale จะต่างกับสินค้าแนะนำเพราะว่าสินค้าแนะนำนั้นท่านจะต้องใช้ High Point มาเป็นตัวซื้อ แต่สำหรับสินค้า Wholesale นั้น ท่านจะต้องใช้ High Cash มาเป็นตัวซื้อนะครับ ข้อแตกต่างอีกจุดหนึ่งก็คือสำหรับสมาชิกที่ซื้อสินค้าในกลุ่มนี้ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเป็นหุ้นส่วนกับไฮบิกนะครับ นอกจากนั้นแล้วการจ่ายโบนัสสำหรับสมาชิกผู้แนะนำก็จะแตกต่างจากแผนของไฮบิก นั่นก็คือชั้นลูกจ่าย 10% ชั้นหลานจ่าย 5% และชั้นเหลนจ่าย 2% ของยอดที่ซื้อ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ในเรื่องของสินค้า รถเข็น และออเดอร์ของฉันนั้น ก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกับในหัวข้อของสินค้าแนะนำครับ สรุปนะครับในการซื้อสินค้าในกลุ่มของสินค้าแนะนำเราจะต้องใช้ High Point มาเป็นตัวซื้อ ส่วนสินค้า Wholesale นั้น เราจะต้องใช้ High Cash มาเป็นตัวซื้อนะครับ หัวข้อต่อไปก็คือ Wallet Wallet ก็คือกระเป๋าเงินของเรานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับว่าในส่วนของกระเป๋าเงินนั้นจะแสดงอะไรบ้าง เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ข้อมูลในกระเป๋า Wallet เนี่ยก็จะแสดงเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือยอดเงินคงเหลือเหรียญไฮบริก เงินเหรียญไฮบริก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเงินเหรียญ High Cash เงินเหรียญ High Cash หรือเงินเหรียญไฮบริกเนี่ยมาจากไหน ก็มาจากว่าเงินโบนัสที่บริษัทจ่ายให้เราตามแผนธุรกิจ นอกจากนั้นแล้วมันเป็นเงินบาทที่เราโอนไป top up หรือไปแลกเหรียญเป็น High Cash ซึ่งเงินที่เราเอาไปแลกเนี่ยเราจ่าย 1 เหรียญเท่ากับ 35 บาท คุณสมบัติของเหรียญ High Cash หรือเหรียญไฮบริดนั้นก็คือว่าเราสามารถโอนให้ใครๆก็ได้ที่อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน 2 ก็สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถตรวจสอบดูได้จากรายงานว่ามีการทำธุรกรรมอะไรบ้าง เงิน High Cash ตัวนี้ก็จะใช้ซื้อสินค้าในกลุ่มของ Wholesale เท่านั้น เรายังสามารถนำเงินเหรียญ Hybrid Cash ตัวนี้ไปแลกแพ็กเกจเพื่อให้มันเป็นเงิน Hybrid Point เพื่อใช้ซื้อสินค้าในกลุ่มของสินค้าแนะนำครับ นี่คือคุณสมบัติของ High Cash หรือ Hybrid Cash นั่นเอง ข้อมูลในกลุ่มที่ 2 ก็คือยอดคงเหลือคะแนน Hybrid ตัวนี้ก็คือ Hybrid Point นั่นเอง Hybrid Point นั้นก็คือคะแนนที่เกิดจากการนำเงินเหรียญคือ High Cash มาแลกซื้อแพ็กเกจ เมื่อเราแลกแพ็กเกจแล้วเงินก็จะกลายเป็นคะแนนไฮบริดหรือ Hybrid Point นั่นเอง ใช้แลกสินค้าได้อย่างเดียว ในกลุ่มสินค้าแนะนำเท่านั้น เราจะไม่สามารถถอนหรือโอนเงินของ Hybrid Point ได้นะครับ และก็สามารถที่จะดูรายงานจะมีข้อมูลให้เราเห็นถึงเกี่ยวกับการทำธุรกรรมของ Hybrid Point ครับ หัวข้อต่อไปคือเพดานรายได้ที่เหลือ หรือวงเงินที่จะถอนได้นะครับ โดยบริษัทเนี่ยมีการกำหนดขึ้นอยู่กับตำแหน่ง partner วงเงิน 3 เท่าต่อรอบการซื้อ Manager วงเงินถอน 3.5 เท่าต่อรอบการซื้อ Director วงเงินถอน 4 เท่าต่อรอบการซื้อ และ President วงเงินการถอน 5 เท่าต่อรอบของการซื้อครับ หัวข้อต่อไปก็คือรายได้รอถอน รายได้รอถอนนั่นก็คือเงินโบนัสที่ทีมงานทำและส่งขึ้นมาให้กับเรา แต่เนื่องจากว่าเพดานรายได้ของเราเนี่ยหมดแล้ว ดังนั้นเงินที่เป็นโบนัสที่มาก็จะไปค้างอยู่ที่รอถอน การที่จะทำให้เราถอนได้นั้น เราก็จะต้องทำการซื้อซ้ำ พอเราซื้อซ้ำปั๊บตัวเงินก็จะย้ายไปอยู่ที่ High Cash ของกรอบวงเงินนั้น เราจะได้กรอบรายได้เนี่ยขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเราด้วยเช่นเดียวกัน หัวข้อต่อไปนะครับก็คือแพ็กเกจแพ็กเกจนี่ก็คือสิ่งที่บริษัทได้กำหนดขึ้นนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 แพ็กเกจ คือแพ็กเกจ 50 50 ก็เท่ากับคูณด้วย 35 ก็เท่ากับ 1,750 บาท แพ็กเกจ 600 ก็เท่ากับ 600 คูณ 35 เท่ากับ 21,000 บาท และแพ็กเกจที่ 3 ก็คือ 1,050 นะครับ ซึ่ง 1,050 นั้นคูณด้วย 35 ก็คือ 36,750 นะครับ ดังนั้นเนี่ยไฮบริกเนี่ยก็ได้มีการกำหนด 3 แพ็กเกจด้วยกัน สมาชิกก็นำเงินบาทเนี่ยไปแลกเหรียญนะครับแพ็กเกจตรงจุดนี้ครับ เมื่อสมาชิกกดเลือกแพ็กเกจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขก็จะมาปรากฏอยู่ในช่องการซื้อแพ็กเกจ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสความปลอดภัย 6 หลักที่ตั้งไว้ แล้วก็กดส่งนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการซื้อแพ็กเกจครับ หัวข้อต่อไปนะครับคือหัวข้อโปรไฟล์ หัวข้อโปรไฟล์เนี่ยเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆที่ สมาชิกจำเป็นที่จะต้องมาทำความเข้าใจนะครับ พอเรากดที่เครื่องหมายลูกศรลงนะครับ หน้าจอก็จะขยายออกตามลักษณะอย่างนี้ หน้าจอก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมตามรายการในรูปนี้ รายการหัวข้อย่อยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1 แก้ไขโปรไฟล์ 2. รหัสผ่านเข้าสู่ระบบ 3. รหัสความปลอดภัย 4. บัญชีธนาคาร 5. ที่อยู่ และสุดท้ายก็คือการทำ KYC ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจนะครับในหัวข้อแต่ละหัวข้อนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง การแก้ไขโปรไฟล์นะครับก็จะมีหัวข้อที่ 1 ก็คือ ชื่อผู้ใช้ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้แก้ไขไม่ได้นะครับ ชื่อผู้ใช้ก็คือตอนที่เราสมัครแล้วเราใส่ชื่อผู้ใช้ที่เป็นตัวอักษรและตัวเลขยกตัวอย่าง SOM 001 อย่างเงี้ยพอเรามาเข้าตรงแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้เราจะแก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นชื่อสำหรับการเข้าระบบ อันนี้คือสิ่งสำคัญ ตอนนี้ในช่องต่อไปคือชื่อ ชื่อเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ เพราะว่าตอนที่เราใส่บรรทัดแรกเนี่ยเราใส่ชื่อเป็นภาษาไทย แต่บางทีมาปรากฏในนี้จะเป็นชื่อแต่ไม่มีนามสกุล เราก็มาใส่นามสกุลตรงจุดนี้ได้นะครับ ช่องต่อไปคืออีเมล อีเมลนี่แก้ไขไม่ได้นะครับ ช่องต่อไปคือหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ก็ไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และบรรทัดสุดท้ายก็คือในเรื่องของการใส่รูปภาพของเรา ตรงนี้เราสามารถใส่รูปของเราได้ ตอนนี้การใส่รูปของเราเนี่ยจุดสำคัญก็คือว่าภาพถ่ายที่เราถ่ายเนี่ยมันจะมีความละเอียดสูงนะครับ ดังนั้นเราจะมาโหลดใส่ตรงจุดนี้ไม่ได้ เราจะต้องลดขนาดภาพลง ให้มีความละเอียดลดลง เราถึงจะมาใส่ได้นะครับ พอเราทำตรงจุดนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็กดส่ง ถือว่าเป็นการยืนยันในการแก้ไขโปรไฟล์ที่อัปเดตแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจบขั้นตอนของขบวนการในหัวข้อแก้ไขโปรไฟล์ครับสำหรับหัวข้อต่อไปก็คือ รหัสผ่านเข้าระบบนะครับ รหัสผ่านเข้าระบบเนี่ยคือตอนที่เราสมัครเนี่ยเราก็มีการใส่ไปยกตัวอย่างนะครับ เราใส่ A 123456 พอมาถึงจุดนี้เราก็สามารถแก้ไขรหัสผ่านตัวนี้ได้ เป็นต้นว่าเราจะแก้เป็น B แล้วก็ 4 4 4 4 4 4 นะครับ อันเนี้ยเราก็สามารถแก้ไขได้ ตอนนี้พอเราแก้ไขเนี่ยท่านก็ต้องจดจำไว้นะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเวลาท่านลืม ท่านก็จะไม่สามารถเข้าระบบได้ครับ หัวข้อต่อไปก็คือรหัสความปลอดภัย ตอนที่เราสมัครก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามีการใส่รหัสความปลอดภัย 6 หลักนะครับ เป็นต้นว่าเราใส่ 123898 นะครับ เราต้องการแก้ไขตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนแปลงเป็น 123456 แล้วก็ยืนยันพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง 123456 พอเราทำเสร็จแล้วเราก็กดส่งนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ เมื่อแก้ไขแล้ว ท่านจะต้องจดบันทึกนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้ว ท่านจะไม่สามารถทำธุรกรรมได้นะครับ หัวข้อต่อไปก็คือบัญชีธนาคาร บัญชีธนาคารเนี่ยความหมายก็คือเป็นบัญชีของเรานะครับ เราก็จะต้องกรอกชื่อธนาคาร ชื่อบัญชี หมายเลขบัญชีที่เป็นบัญชีของเรา เสร็จแล้วก็กดส่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของบัญชีของเราเพื่อให้ทางบริษัทเนี่ยเมื่อเขามีการโอนเงิน เขาก็จะโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้ครับ หัวข้อต่อไปก็คือเรื่องของที่อยู่ ที่อยู่ตรงนี้จะต้องเป็นที่อยู่เพื่อการจัดส่งของเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ เราก็จะต้องกรอกเปลี่ยนแปลงที่อยู่ให้ตรงกับสถานที่ที่เราอยู่ มิเช่นนั้นแล้วถึงเวลาส่งของไปก็จะไม่สามารถส่งได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในกรณีที่เราซื้อสินค้าแล้วต้องการส่งให้กับเพื่อน เราก็ต้องมาแก้ไขตรงจุดนี้เป็นที่อยู่ของเพื่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของที่อยู่เพื่อการจัดส่งสินค้าจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทุกครั้งก่อนที่ท่านจะสั่งสินค้า ท่านจะต้องทำการตรวจสอบที่อยู่ให้ถูกต้องนะครับ ก่อนที่จะทำการสั่งสินค้านะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วสินค้าจะไม่ถึงผู้รับครับ หัวข้อสุดท้ายก็คือการทำ KYC ยืนยันตัวตน ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่สำคัญมากนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำ KYC เราจะไม่สามารถถอนเงินสดออกจากระบบได้นะครับ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆสมาชิกได้มาทำความเข้าใจขั้นตอนในการกรอกเอกสาร เพื่อทำการ KYC ให้ถูกต้องก่อนนะครับ รายละเอียดของขั้นตอนในการทำ KYC มีดังนี้ครับ 1. ใส่ชื่อและนามสกุลให้ตรงตามบัตรประชาชนของท่านนะครับ 2. ใส่หมายเลขโทรศัพท์ โดยที่ท่านจะต้องเลือกรหัสประเทศนะครับ อย่างเป็นต้นว่าประเทศไทยก็ 66 ให้เข้าไปเลือก แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ 3 ก็ต้องใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก 4. ท่านต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนของท่านนะครับ 5. ท่านต้องถ่ายรูปเซลฟี่ คือหมายความว่าท่านถือบัตรแล้วก็ถ่ายให้เห็นใบหน้าพร้อมบัตร เพื่อที่จะโหลดลงไปในตรงตำแหน่งของการเลือกไฟล์ สิ่งสำคัญในการถ่ายภาพบัตรประชาชนและเซลฟี่รูปของท่านพร้อมกับถือบัตรนั้น ท่านจะต้องแก้ไขรูปให้มีความละเอียดลดลงนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ารูปของท่านมีความละเอียดสูง เราจะไม่สามารถโหลดเข้าไปในส่วนนี้ได้ ดังนั้นท่านต้องตรวจสอบความละเอียดของภาพก่อน แล้วเราก็โหลดเข้าไปในตำแหน่งช่องว่างที่กดคำว่าเลือกไฟล์ แล้วเราก็ไปหยิบรูปภาพจากอัลบั้มมาใส่ แล้วก็รูปภาพเซลฟี่เราก็กดเลือกไฟล์ กด รูปภาพของท่านมาใส่นะครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อย เราก็กดส่ง พอเรากดส่งแล้วนี่นะครับ ระบบก็จะทำการตรวจสอบก่อน เพื่อยืนยันว่าได้พิจารณาแล้วว่าถูกต้องหรือไม่ ทางบริษัทก็จะตอบมาว่า KYC ของท่านนั้นได้ผ่านการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องรีบทำ KYC ก่อนการถอนเงินนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วพอท่านจะถอนและท่านมาทำ KYC มันจะใช้เวลานะครับ รอให้บริษัทตรวจสอบเนี่ย ท่านก็จะ ต้องใช้เวลานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ตั้งแต่ตอนที่มีการสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็จะเป็นผลดีให้กับสมาชิกสามารถถอนเงินได้ เมื่อบริษัทได้รับการพิจารณาแล้วว่าข้อมูลของ KYC ของท่านถูกต้อง ก็จะมีคำตอบกลับมาว่าในช่องสถานะตอบว่าได้รับการอนุมัตินี่แหละครับ ก็คือเป็นการจบสิ้นในเรื่องของการทำ KYC ครับ ในหน้าของเมนูนี้นะครับ ยังมีรายละเอียดให้ท่านได้ดูอีก 3 ตัวก็คือ 1. บัญชีชื่อของท่านเนี่ยที่จะใช้ในการเข้าระบบเป็นต้นว่า SOM 001 เป็นต้น และอันที่ 2 ก็จะมียอดเงินสดเรียกว่า Hybrid Cash ว่าท่านมี Hybrid Cash เนี่ยเงินสดอยู่เท่าไหร่ ซึ่งตรงจุดนี้ท่านก็สามารถถอนได้นะครับ อันดับที่ 3 ก็คือยอดคะแนน Hybrid Point Hybrid Point นี่ก็คือคะแนนที่ท่านไปแลกแพ็กเกจเรียบร้อยนะครับว่าอยู่ในระบบมีอยู่กี่ point นะครับเพื่อที่จะเอา point เนี่ยไปแลกสินค้าได้ พอเราจบตรงจุดนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็กดคำว่าออกจากระบบ เมื่อเราทำธุรกรรมทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วทุกครั้ง ซึ่งก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในกระบวนการในการใช้งานของแอปพลิเคชันของ Hybrid ครับ บทที่ 5 นี่นะครับก็จะเป็นบทที่เราจะย้ายแอปของ Hybrid เนี่ยไปอยู่หน้าจอมือถือ ตรงจุดนี้ ก็คือเพื่อความสะดวกในการที่เราจะใช้มือถือแล้วก็เข้าไปในแอปของ Hybrid ได้เลย วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็เราไปที่ลิงก์ Hi Login นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีข้อความของลิงก์ที่เป็นตัวสีฟ้านะครับ เราคัดลอกบางส่วนนะครับ เอาเฉพาะตัวสีฟ้ามา หลังจากนั้นไปที่ตัวแอป Chrome นะครับ แล้วกดเข้าไป และก็นำลิงก์เนี่ยไปวางในช่องค้นหา แล้วก็กดค้นหาครับ ที่หน้าจอก็จะปรากฏมีจุด 3 จุดอยู่ที่ด้านบนขวามือสุด เราก็กดที่จุด 3 จุดก็จะเกิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาตามรูปนี้เลย สังเกตนะครับจะมีข้อความเพิ่มลงในหน้าจอนี่แหละครับ ตรงจุดนี้เราก็กดเข้าไปเลยครับ หน้าจอก็จะเพิ่มข้อความว่าสร้างทางลัดนะครับ เราก็กดเพิ่ม จะมีหน้าจอหลักของเราเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็กดเพิ่มโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นเราก็ออกจากระบบนะครับ แล้วก็ไปดูหน้าจอหลักของเราครับ ที่หน้าจอหลักของเรานะครับ ก็จะมีแอปของ Hybrid โชว์อยู่ตรงจุดนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะใช้งาน เราก็กดที่แอป Hybrid ตัวนี้ มันก็จะนำเราเนี่ยเข้าไปสู่ในจุดของการเข้าระบบครับ พอเราไปถึงจุดนั้นเราก็คีย์ชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่านก็สามารถทำธุรกรรมได้เลยนะครับ นี่แหละครับก็คือจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าระบบได้โดยง่ายๆ จากการใช้แอปที่มาปรากฏอยู่ที่หน้าจอครับ สมาชิกทุกท่านครับ ณถึงจุดนี้แล้ว สมาชิกทุกท่านก็ได้เรียนรู้นะครับ ในแต่ละบท 5 หัวข้อด้วยกันที่ผมได้บรรยายให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจกันในแต่ละขั้นตอน และผมก็หวังว่าเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เมื่อได้ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเอง สามารถทำงานในการเข้าระบบเองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่ง upline นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจนะครับ เมื่อท่านดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยจะได้เรียนรู้กัน และอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ProPipat ของผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามาดูในคลิปของผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ